อาคารแห่งหนึ่งในกาซาซิตี้ทางตอนเหนือของกาซาพังถล่มลงมาหลังจากกองทัพอิสราเอลเปิดฉากโจมตีทางอากาศเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา ปฏิบัติการทางทหารในครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากข้อตกลงหยุดยิงบรรลุผลท่ามกลางการแสดงความยินดีของสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลกนะครับ โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐในฐานะตัวกลางการเจรจาออกมาแสดงความยินดีต่อความ
Good afternoon.
สำเร็จ
It's a very good afternoon.
จากการบรรลุข้อตกลงในครั้งนี้ครับ
Because I also after more than four hundred days of struggle, a day of success has arrived. God bless all the hostages and their families. May God protect the troops of all those who work for peace.
ด้านโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐก็ประกาศผ่าน Truth Social อ้างผลงานในการเป็นผู้ผลักดันสันติภาพในตะวันออกกลางหลังจากคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งจนแครีนชองเบียโฆษกทำเนียบขาวต้องออกมาชี้แจงในประเด็นนี้ว่ากระบวนการในการเจรจาเกิดขึ้นก่อนที่การเลือกตั้งจะเปิดฉากครับ ด้านชาวปาเลสไตน์และชาวอิสราเอลต่างก็แสดงความยินดีอย่างยิ่งนะครับหลังจากสงครามตลอดระยะเวลากว่า สี่ร้อย วันส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง
شعوري في وقف إطلاق النار شعور لا يوصف. الحمد لله رب العالمين اللي تمت على خير وسلامة بعد المعاناة اللي شفناها. معاناة الصراحة يعني لا توصف، لا توصف. الهجرة، الجوع، الإبادة، تهجرنا من بيوتنا تحت القصف، تحت إطلاق النار، تحت الردم.
Uh, first of all, we are, uh, as we hear about the deal that is coming on, we are uh, very happy about it, first of all. But, uh, you know, we wait uh, during the last days uh, to hear about it. Uh, but it, it comes with, with uh, you know, uh, feeling about uh, all the hostages, because we know it's part of them, not all of them. And uh, for us, it's uh, only the beginning.
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีอิสราเอลได้เลื่อนการลงมติรับรองข้อตกลงออกไปเนื่องจากกลุ่มฮามาสได้กลับลำปรับเงื่อนไขบางประการในข้อตกลงนะครับโดยการประชุมคณะรัฐมนตรีจะไม่เกิดขึ้นจนกว่ากลุ่มฮามาสจะยอมรับเงื่อนไขทั้งหมด แต่กลุ่มฮามาสก็ยืนยันกับสำนักข่าว บี บี ซี ถึงการยึดมั่นตามเงื่อนไขในข้อตกลงฉบับนี้ครับคุณผู้ชมครับสงครามกาซาตลอด สิบห้า เดือนที่ผ่านมาส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วทั้งภูมิภาคนะครับขณะที่ผู้บริสุทธิ์นับล้านก็ต้องเผชิญกับความสูญเสียจากความขัดแย้งในครั้งนี้ติดตามกับคุณสุพิศราพงษ์พ้นภัยครับ
การสู้รบในฉนวนกาซาที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบห้า เดือน สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ ผู้พลัดถิ่น และผู้ประสบภัยความอดอยากเป็นจำนวนมาก ความขัดแย้งครั้งนี้เปิดฉากขึ้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยสมาชิกกลุ่มฮามาสบุกโจมตีดินแดนทางตอนใต้ของอิสราเอล ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพันสองร้อย คน ชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติ สองร้อยห้าสิบเอ็ด คนถูกจับเป็นตัวประกัน ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน อิสราเอลและฮามาสประกาศสงบศึกเป็นเวลา เจ็ด วัน เพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันที่ถูกควบคุมตัวในกาซากับชาวปาเลสไตน์ที่ถูกคุมขังในเรือนจำอิสราเอล สิบห้า ธันวาคม กองกำลังอิสราเอลสังหารตัวประกันชาวอิสราเอล สาม คนในกาซาโดยไม่ได้ตั้งใจ จุดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อการทำสงครามของอิสราเอล ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสี่ ครอบครัวของตัวประกันกดดันผู้นำอิสราเอลให้ยอมทำข้อตกลงหยุดยิง แต่ก็ไม่เป็นผล สามสิบเอ็ด สิงหาคม อิสราเอลพบศพตัวประกัน หก คน ถูกยิงเสียชีวิตในอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสทางตอนใต้ของฉนวนกาซานำมาสู่การประท้วงครั้งใหญ่ในอิสราเอลเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลทำข้อตกลงกับกลุ่มฮามาสโดยเร็ว
Unusual situation, and I would be.
สอง ธันวาคม โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศว่า
Now, you know, in theory, they're supposed to have
กลุ่มฮา
They spent a lot of money bringing
มาส จะต้องเผชิญกับหายนะ หากตัวประกัน
illegal migrants, people that came into our country illegally,
ในกาซาไม่ ได้รับการปล่อยตัว ก่อนที่เขาจะเข้าพิธี สาบานตนรับ
taking them in, and all of the money they've spent,
ตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบมกราคมนี้
numbers that nobody. On Bibi, we had a very good talk. We discussed what uh, is going to happen, and I'll be uh, very available on January twentieth, and we'll see. Uh, I, as you know, I gave warning that if these hostages aren't back home by that date, all hell's gonna break out.
ก้าวเข้าสู่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ แปด มกราคม กองทัพอิสราเอลพบร่างตัวประกัน สอง คนในอุโมงค์แห่งหนึ่งในกาซา เก้า มกราคม คณะผู้ไกล่เกลี่ยจากสหรัฐและชาติอาหรับ แจ้งว่าข้อตกลงหยุดยิงเริ่มมีพัฒนาการก้าวสำคัญ จนกระทั่งคู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายบรรลุการเจรจาข้อตกลงหยุดยิง ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการยุติสงคราม สิบห้า เดือน หน่วยงานด้านสาธารณสุขปาเลสไตน์ระบุว่าการโจมตีทางภาคพื้นดินและทางอากาศของอิสราเอลในกาซาฆ่าชีวิตประชาชนมากกว่า สี่หมื่นสี่พันหกร้อย คน ในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งเป็นผู้หญิง เด็กและผู้สูงอายุ ขณะที่ผู้ได้รับบาดเจ็บสูงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบห้า คน ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกรายงานว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเกือบหนึ่งในสี่หรือประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย คน มีอาการสาหัสจนต้องเข้ารับการฟื้นฟู การบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญ ท่ามกลางการจับตามองว่าข้อตกลงฉบับนี้จะยุติความขัดแย้งได้จริงหรือไม่ สุพิศราพงษ์พ้นภัย ไทย พี บี เอส รายงาน
ข้อตกลงหยุดยิงฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มกราคมเป็นต้นไปนะครับ และระยะที่หนึ่งจะเป็นการหยุดยิงอย่างเบ็ดเสร็จ ใช้เวลา หก สัปดาห์หรือ สี่สิบสอง วันครับ ในระยะนี้ตัวประกันชาวอิสราเอล จำนวน สามสิบสาม คนจะได้รับการปล่อยตัวออกมาจากกาซานะครับ โดยกลุ่มฮามาสก็จะใช้วิธีการปล่อยตัวประกันเฉลี่ยสัปดาห์ละอย่างน้อย สาม คนด้วยกันครับการเจรจาระยะที่สองและระยะที่สามก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ของการหยุดยิงในระยะแรกนะครับ และอิสราเอลก็จะทยอยถอนกำลังพลออกมาจากจุดที่มีประชากรอาศัยอยู่อย่างหนาแน่นในกาซาครับ ส่วนระยะที่สองจะเป็นการยุติสงครามอย่างถาวร และปล่อยตัวประกันที่เหลือออกมาทั้งหมดนะครับ อิสราเอลก็จะถอนกำลังพลออกจากพื้นที่ทั่วกาซาอย่างเต็มรูปแบบและระยะที่สามก็จะให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูกาซาที่อาจจะใช้เวลานานหลายปีครับ และดำเนินการส่งร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตคืนกลับมาให้อิสราเอลด้วยนะครับ นี่เป็นแผนสามระยะส่วนสัดส่วนของการปล่อยตัวผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์ออกจากเรือนจำอิสราเอลมีสองแบบครับคุณผู้ชมอย่างในแผนภาพนี้แบบแรกก็คือผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์สามสิบคนต่อพลเมืองชาวอิสราเอลหนึ่งคนและแบบที่สองก็คือผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์ห้าสิบคนต่อทหารหญิงชาวอิสราเอลหนึ่งนายนะครับโดยจำนวนผู้ต้องขังชาวปาเลสไตน์อาจจะมีตั้งแต่เก้าร้อยเก้าสิบไปจนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คนครับผู้หญิงและเด็กชาวปาเลสไตน์ที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่สงครามปะทุขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะถูกปล่อยตัวในระยะที่หนึ่งด้วยนะครับสำหรับเรื่องของตัวประกันในกาซาตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ คนในจำนวนนี้ทางการอิสราเอลยืนยันแล้วนะครับว่าเสียชีวิตไปอย่างน้อย สามสิบสี่ คนนี่เป็น ตัวเลขที่ทางการอิสราเอลได้แจ้งออกมาสำหรับตัวประกันชาวไทยครับผมตรวจสอบกับกระทรวงการต่างประเทศได้รับข้อมูลมาว่าเหลืออยู่ในกาซาหกคนจากทั้งหมดแปดคนหลังจากกระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งผู้เสียชีวิตสองคนเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับด้านดรเลอพงษ์ซายีดนายกสมาคมนักเรียนเก่าไทยอิหร่านซึ่งมีส่วนร่วมในการเจรจาปล่อยตัวประกันเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็มองว่าสถานการณ์ในสงครามมันสุกงอมจนนำมาสู่การบรรลุข้อตกลงฉบับนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังให้ความเห็นเกี่ยวกับการช่วยเหลือตัวประกันชาวไทยที่เหลืออยู่ในกาซาด้วยกัน
ทางประเทศไทยก็ประสานงานมานะฮะผมก็พยายามส่งสารนี้ไปยัง ผู้เกี่ยวข้องหรือขบวนการต่างๆนะครับ เขาก็ยืนยันมาว่าตัวเลขที่แจ้งมานั้นคือเขาได้รับการยืนยันจากกระบวนการต่างๆที่มีการจับกุมไปก็คือ ยี่สิบสาม คนปล่อยตัวมาแล้วหลังจากนี้อีก แปด ท่านไม่มีเขาแจ้งผมมาว่าไม่มีนะครับได้รับการยืนยันคราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทางการไทยก็บอกว่าเสียชีวิตไปแล้วสองคนนะฮะยังเหลืออีกหกคน เราก็เลยมาตั้งสมมุติฐานว่าแปดคนนี้นี่คือเริ่มต้นไปอยู่ที่ไหนนะครับซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำไมอิสราเอลถึงแจ้งข่าวมาที่ประเทศไทยว่าเสียชีวิตไปแล้วสองคนนะฮะในขณะที่ทางฮามาสแล้วก็ Resistance อื่นเนี่ยคือไม่ทราบเลยว่าแปดคนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะตรงนี้แหละครับหกท่านนี้คือยังเป็นที่น่าพิศวงอยู่ว่าก่อนหน้านี้ไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำไมคือไม่ได้อยู่ในการดูแลหรือคือการจับกุมของฮามาสเพราะว่าถ้าอยู่กับฮามาสเนี่ยผมคิดว่า คณะเจรจาเนี่ยจะต้องทราบอย่างแน่นอนว่าอยู่ที่ไหนแต่หกท่านนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าหกท่านนี้เนี่ยแรงงานเป็นแรงงานไทยจริงๆและถูกกลุ่มนะฮะคู่ขัดแย้งกับอิสราเอลจับตัวไปและเขาเป็นแรงงานจริงๆผมเชื่อมั่นว่าฮามาสจะให้การปล่อยตัวอย่างแน่นอน
และวันนี้เจ้าหน้าที่ต่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาก็เปิดเผยกับสำนักข่าวฮาเรสของอิสราเอลนะครับว่ากลุ่มฮามาสอาจจะปล่อยตัวชาวต่างชาติไม่ในระยะแรกก็เป็นระยะที่สองครับโดยในเนื้อหาของข่าวก็พูดถึงตัวประกันต่างชาติด้วยนะครับมีชาวไทยหกคนชาวเนปาลหนึ่งคนและชาวแทนซาเนียอีกหนึ่งคนทั้งหมดถูกจับตัวไปจากพื้นที่ชายแดนอิสราเอลเมื่อวันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดยตัวประกันชาวไทยเป็นแรงงานที่อยู่ในภาคการเกษตรของอิสราเอลขณะที่ตัวประกันอีกสองคนไปศึกษาด้านการเกษตรเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับคำถามสำคัญที่ตามมาอีกคำถามหนึ่งก็คือทิศทางความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์จะเป็นอย่างไรต่อไปหลังจากโดนัลด์ทรัมป์ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองในตะวันออกกลางวิเคราะห์เรื่องนี้ครับ
ทรัมป์ สองจุดศูนย์ เนี่ยเนาะทรัมป์รอบใหม่เนี่ยมันจะเป็นคนละโจทย์กันกับคราวที่แล้วนะครับเนื่องจากประเด็นนี้มันจะจำเป็นจะต้องขยายไปดำเนินการในระดับของภูมิภาคร่วมด้วย นะโดยมีไพ่นะผมเรียกเป็นไพ่แล้วกันเนาะเป็นเป็น ประเด็นต่อรองอ่ะในส่วนของซีเรียเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีความ พยายามที่จะผมคิดว่าเรื่องของการฟื้นนะครับกระบวนการอับราฮัมแอคคอร์ดเนี่ยที่พยายามจะให้อิสราเอลนั้นปรับความสัมพันธ์แบบเป็นปกติกับรัฐอาหรับ นะครับอันนี้จะฟื้นกลับมาแน่นอนนะครับในในกรอบของทรัมป์การปรับความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรนะกับรัฐบาลใหม่ของซีเรียด้วย นะครับเนื่องจากสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีไพ่ในมือคือเรื่องของการขึ้นบัญชี เอช ที เอส เนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้ายอยู่ นะครับแล้วตรงนี้จะเป็นตัวที่บลัฟนะครับในการที่จะกดดันให้ซีเรียนั้นมีนโยบายที่เป็นมิตรต่ออิสราเอลและผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา
ซีเรียใหม่ภายใต้การนำของกลุ่มฮายาตารีอัลชามหรือ เอช ที เอส ก็อาจจำเป็นจะต้องลดทอนอิทธิพลครอบงำอิหร่านออกไปด้วยนะครับส่งผลให้ภัยคุกคามต่ออิสราเอลลดน้อยถอยลงเพราะซีเรียเปรียบเหมือนสะพานเชื่อมอิหร่านกับกลุ่มฮามาสในกาซาและกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ในเลบานอนแต่แนวทางของทรัมป์ก็อาจจะสร้างเงื่อนไขปลุกเร้าความไม่พอใจจนนำไปสู่การถือกำเนิดขึ้นของกลุ่มต่อต้านกลุ่มใหม่ในภูมิภาคตะวันออกกลางก็เป็นไปได้ครับ